มาอยู่กับผมนิปเตอร์ ICU นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมโยกังนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ เข้าตัวมาอะไรเรานะครับ หลังจากเราผลิตอาวุธได้ล้ำค่าไปนะฮะของคลาส4นะ วันนี้นะฮะเราจะห้าวหาญมาก วันนี้เราจะมาผลิตอาวุธของคลาส 5กันนะครับผม นะ ก็ วันนี้นะฮะจะผลิตอะไรดี นะครับผมของคลาส 5นะครับ พิน มัด หรือว่าฮารินนะฮะ หรือว่าหมอนะฮะ ทวน นะครับกระบี้ เอาดาบนี่แหละฮะ มันใกล้ตัวดีครับ ระทึกและตื่นเต้นนะฮะผม ฟาด ที่ไหนเอ่ยนี่ ลองผลิตดูสิครับ หน้าตาเคร่งเครียด เดี๋ยวนะ โอ้ แค่สำเร็จเองอะ โดเว้ย นะฮะ โอเคไม่เป็นไร เอาเป็นว่า เราเท่ากับเสียไปประมาณ 10M นะฮะ 10M แค่ ยกม่วงนะ เราก็ไม่ขาดทุนอะไรมากนะครับผม ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ก็แล้วกันนะครับผม นะ ก็ วันนี้ เราอาจจะพลาดไปแต่พรุ่งนี้เราจะอาจจะไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขายดาบเดิมๆเดี๋ยวคงมีคนรับในไม่ช้านะครับ ผมโอเคสำหรับวันนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับผม THEMR.ISEEYou นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย